ไหนๆมาสุริวงศ์วันนี้บอกเลยจะมาร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่ลุงมาบ่อยเพราะว่าเขาเป็นร้านเบเกอรี่ที่ลึกลับซึ่งบางคนเนี่ยเข้ามายังไม่รู้เลยว่าร้านเขาขายอะไรแต่อันนี้ลุงซื้อประจำกินประจำเอาไปอวยพรวันเกิดคนประจำก็บอกต่อกันมาตลอดชื่อร้านเขาคือ Bakery Hut ชื่อแบบทันสมัยแต่ขายขนมมงคลเขาส่งออกถึงสิงคโปร์ฮ่องกงต่างประเทศเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับไป บรรยากาศด้านนอกกับข้างในนี่เรียกว่าแตกต่างกันเลยถือว่าเป็นร้านลับที่แท้จริงเป็นร้านที่ทำขนมมงคลลุงเลยต้องมาที่ร้านนี้เพราะลุงสั่งซิ่วทอไว้ซึ่งขนมเนี่ยเขาหลากหลายมากเลยพอเห็นตรงนี้ฮะไม่ว่าเป็นแพคเกจจิ้งว่าคุณจะไปงานอะไรหรือจะเป็นแบบของที่ระลึกอันเนี้ยที่เห็นเป็นขนมนะฮะไม่ใช่เป็นผลไม้เพราะเป็นประเพณีจีนเนี่ยนะมันก็มีทั้งส้มหรือซิ่วท้อซึ่งซิ่วท้อนี่ก็ได้แทบจะงานมงคลเกือบทุกงานเลยก็ว่าได้ ไหนๆวันนี้ลุงก็มาแล้วก็เลยอยากจะถามให้มันลึกกว่านี้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้าของร้านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกอาเจ้ดีไหมเนี่ย
เรียกอาเฮียไงเราใกล้เคียงกันชื่อหนูค่ะ
โอ้ คุณหนู
ค่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงครับสำหรับร้าน Bakery Hut
จริงๆแล้วอาม่าทำขนมส่งออกไปสิงคโปร์ฮ่องกงตั้งแต่เราเด็กๆแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้สนใจซึ่งเมื่อประมาณสัก20กว่าปีก่อนเนี่ยเราถึงมาเอาดีทางนี้โดยที่เราคิดว่าคนจีนชอบให้ขนมมงคลเราก็มาคิดประดิษฐ์ตัวส้มแมนดารินนี่ขึ้นไม่ใช่เฉพาะรูปร่างอย่างเดียวนะกินลงไปเหมือนส้มหอมๆหวานๆเปรี้ยวๆนวลๆ
เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ใช่เจ้าแรกเลย
เจ้าแรกค่ะเป็นคนแรกที่ทำในเมืองไทยเลยค่ะแล้วอย่างหนึ่งที่เราอยากบอกว่าทางร้าน Bakery Hut เราทำขนมที่เราไม่ใส่วัตถุกันเสียเพราะฉะนั้นขนมเราจะทำใหม่สดแล้วก็ถ้าจะต้องการเก็บนานแช่ตู้เย็น
แล้วอย่างที่เห็นเนี่ยละลานตาเลยเราอยากจะรู้ว่าส่วนมากคนมาซื้ออะไร
ส้มเป็นที่หนึ่งค่ะ
ส้มคือเจ้าตัวนี้
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็สิวท้อ
ซิ่วท้อที่วันนี้ที่ลุงจะมาเอาไป
ค่ะ แล้วก็มีคุกกี้สับปะรดไต้หวันค่ะ
ไหนเนี่ยมาแล้วสไตล์ลุงรู้อยู่แล้วบุกครัวบุกโรงงานบุกทุกที่ที่ว่าเขาทำอะไรกันไป ตอนนี้คุณหนูส่งลุงมาเข้าห้องเลยเข้ามาตรงนี้ให้แต่งตัวเพื่อความสะอาดก็เห็นเนี่ยกำลังทำมันอยู่ง่วนเลยนะเดี๋ยวถามกันแต่ก็เห็นบอกแวบๆคุณหนูบอกว่าให้ลูกชายดูแลอยู่คุณอะไรครับ
ชื่อหมิงสุวิธานตัดยาพันธ์นะครับ
บอกเลยนะตอนที่เขาปั้นเนี่ยนะกลิ่นส้มออกมาเตะจมูกเลยแสดงว่าส่วนผสมนี่เข้มข้นมากเลย
เข้มข้นเลยครับเราใช้ส้มแมนดารินจริงครับเอามา
ใช่ไหม
ผสมกับแอปริคอตและไข่เค็มครับแอปริคอตอันนี้เรานำเข้าจากยุโรปครับมันจะหอมหวานแล้วก็จะทำให้เสริมรสชาติให้ส้มอ่ะมันยิ่งหอมมากขึ้นครับ
ของ แล้วก็เอามาขึ้นรูปให้มันเป็นแป้งตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วมาปั้นจนกลมอย่างเงี้ย
ครับ
น่าสนใจไม่ได้อวยนะลุงเดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นส้มโชยมันเหมือนกับเราคั้นส้มแล้วได้กลิ่นส้มแบบนั้นประมาณนั้นเลยเนาะใส่ได้ไหม
ตัวนี้เป็น base ของมันครับก็ถ้าเกิดเราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกเนื้อผลไม้เนื้อแอปริคอตเต็มๆเลยครับ
ไม่ใช่
คือถ้าเกิดเราทานเข้าไปเนี่ยเราก็คือ โดนทุกคำเลยครับ
ซึ่งก็บอกเลยว่าฮะที่นี่ไม่ใช่โรงงานใหญ่การทำที่มีคุณภาพมาตรฐานค่อยๆทำเป็นแบบเป็น homemade เลยไม่ได้มีเครื่องจักรอะไรขั้นตอนทำด้วยมือทั้งหมดในการขึ้นรูปและในการอบ เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าชัวร์ทั้งรสชาติและก็คุณภาพของเขานะฮะแล้วอย่างนี้ถ้าช่วง peak ๆเลยเนี่ยวันนึงกี่ลูก
พีคก็ประมาณ 4-5 พันลูก
อ๋อก็ใช้คนงานเพิ่มขึ้นมา
ครับใช่ครับเพราะว่าเราเป็นงาน handmade ทุกชิ้นครับ
แล้วอย่างเงี้ยพอขึ้นรูปเสร็จเราทำอะไรต่อ
ของเราเนี่ยก็จะจุดเพื่อทำให้มันเหมือนเป็นขั้วครับ
แล้วไอ้สูตรตัวเนี้ยนะใครคือเป็นคนที่เริ่ม
คุณแม่ผมครับเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาอยู่กับเหล่าม่าเยอะเขาชอบทำขนมทำอาหารนะครับ
อันนี้พอเรียบร้อยแล้วเป็นส้มแล้วเนี่ยอันนี้ขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ไปอบก่อนนะครับพออบเสร็จเราก็เอามาพักให้มันเย็นนะครับแล้วเราก็มีเอาไปทาไข่แล้วก็อบรอบสุดท้ายครับการที่
แค่อบ
texture รอบๆนะครับมันเป็นคล้ายๆผิวส้มเนี่ยก็มันมาจากไข่เนี่ยแหละครับ
เป็นไงฮะได้มาเห็นขั้นตอนที่ว่าพิถีพิถันไม่ได้ง่ายจะทำยังไงให้เหมือนส้มมากที่สุดเหมือนทั้งรูปร่างและเหมือนทั้ง texture ของเขาเองขั้นต่อไปเดี๋ยวเข้าตู้อบครับ ตะกี้เราก็ไปบุกครัวกันออกมาเรียบร้อยสดๆจากเตาเลยก็ต้องลองกันหน่อยละอันนี้ก็เป็นส้ม
แมนดารินค่ะ
แมนดารินผิวสัมผัสเขาเหมือนส้มจริงๆเลยมันไม่ได้เรียบขนาดนั้นนะโซโล่กันดูข้างในกันเลย โอ้ว้าวไส้ข้างในนี่เป็นไส้ไข่เค็มเลยนะฮะไม่ต้องลอง มันได้รสสัมผัสของแป้งเนื้อนอกและด้านในเนี่ยกัดเข้าไปเนี่ยเราได้ texture ของแอปริคอตเต็มๆแล้วรสกลิ่นส้มมาแรงอร่อยจริงๆครับแล้วก็มาถึงอันนี้เลยเป็นซิ่วท้อที่วันนี้ลุงจะมาเอานี่แหละมันเหมือนของจริงเพราะอะไรรู้ไหมมันมีขนอ่อน
ทุกอย่างเราต้องการให้เหมือนจริงค่ะ
ๆคิดได้เนาะข้างในก็เป็นไส้คัสตาร์ดอันนี้ลุงค่อนข้างคุ้นเคยนะอันนี้คัสตาร์ด มันเป็นขนมของจีนแต่รสชาติเป็นเบเกอรี่ฝรั่ง
เฮียเห็นไหมในขนมอ่ะมันจะมีจุดดำๆอันนี้คือฝักวานิลาค่ะ
ฝักวานิลานี่ราคาโลนแพง
แพงมากค่ะอันนี้เราเป็นฝักสด
อันนี้ใช้เป็นฝักสดนำเข้ามานี่น่ากลิ่นถึงได้แตกต่างกับชาวบ้านเขา
นำเข้า ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ให้ลุงชิม
ชื่อคุกกี้สับปะรดไต้หวันค่ะ
ซึ่งบอกตรงๆเลยถ้าใครไปไต้หวันแล้วซื้อไอ้พายสับปะรดมาฝากกูโกรธอ่ะเพราะคือไม่ชอบกินเลยสำหรับพายสับปะรดของไต้หวันแต่ว่าพอมาวันเนี้ยเจ๊บอกให้ผมอานากินพายสับปะรดของเขาเอาวะอย่างผมนี่ชอบปูแลกับศรีราชามากๆ
อันนี้เราใช้ผูแลค่ะ
ใช้ปูแลเลยนะ
ค่ะ
อร่อย สมัยเด็กๆที่กินสับปะรดกวนมันทอฟฟี่อย่างนั้นรสชาติเดียวกันโอเคตอนนี้ใครซื้อไม่โกรธแล้วแต่ต้องซื้อร้านนี้นะสรุปว่าแค่ลุงจะแวะมาเอาสิวท้อเนี่ยได้เรื่องเลยซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้มันก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนซึ่งเป็นธรรมเนียมจีนอ่ะใครอยากจะขนมมงคลวันเกิดหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ไปฝากผู้ญาติผู้ใหญ่ลุงแนะนำเดี๋ยวลุงลงพิกัดไว้ให้เพราะทำมาเองไม่ถูกแน่นอนมันเป็นร้านลึกลับสมัยก่อนก็ไม่เคยเห็นมารู้จักเอาตอนหลังที่พรรคพวกบอกเท่านั้นเองซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยได้เห็นตัวแพคเกจจิ้งพอดูแล้วมันใช้ได้เกือบทุกเทศกาลเลยนะสำหรับที่จะเอาเป็นของฝากได้หมดเลยเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณเจ๊หนูคุณหนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากๆที่บอกว่าลุงตั้งใจวันนี้แค่จะมาซื้อกลับบ้านเองแต่พอตอนหลังอาเจ้รู้ว่าเป็นลุงอ้วนพอวันนี้มาปุ๊บจัดเต็มเลยบอกลุงเดี๋ยวมาดูสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงอันนี้ต้องขอบคุณมากนะฮะโอเคอร่อยจริงดีจริงก็ลองมาแล้วกันงั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็ ได้ค่ะขอบคุณนะเฮียที่ให้เกียรติมานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับไป